สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ช่องไทเลยจะมาอัปเดตบอนสีนะคะยังคงจัดโปรล้างรากสิบห้าต้นสองร้อยบาทรวมส่งนะคะเราก็จัดโปรนี้ได้ประมาณวันสองวันแล้วนะคะ สองร้อยบาทรวมส่งล้างรากสิบห้าต้น นะคะสองร้อยบาทรวมส่ง บอนสีนั้นอาจจะมีหัวไม่มีหัวนะคะ ก็ ก็ช่องไทเลยก็ไม่สามารถจะระบุได้ว่าต้นไหนมีหัวไม่หัวถ้าเลือกมาเราก็จะพยายามเลือกต้นที่ใหญ่ที่สุดนั่นแหละเอามาล้างรากให้นะคะใครมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะต้นใหญ่ นะคะ บางชนิดมันมีอยู่กระถางเดียวอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นช่องไทเลยก็ต้องมาอัปเดตให้ทุกวันดังนั้นเวลา ท่าน ท่านจะ รับนะคะก็ต้องดูคลิปล่าสุดเนาะ แล้วใช้ขนส่งเอกชน เค อี เอ็กซ์ นะคะ มีปลายทาง สองร้อยบาทเนี่ยเขาบอกว่าค่าบอลเนี่ย <laughs> เฉลี่ยต้นละไม่ถึงสิบบาทนะคะเพราะว่าค่าจัดส่งก็ หกสิบห้าบาทไปแล้วต่อกล่องนะคะยังไม่ได้รวม ซี โอ ดี สำหรับท่านที่รับปลายทาง นะคะก็ไม่เป็นไรเพราะช่องไทเลยต้องการพื้นที่นะคะเอาบอลจากกล่อง ออกมานะคะ พื้นที่ในการเลี้ยงดูเรามันไม่เยอะนะคะ ลูกค้าหรือ เอฟ ซี ท่านเดิมนะคะก็จะเห็นว่าเออก็ มีแต่ตัวเดิมๆนะคะแต่สำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามายังยังอยากอยากจะทดลองเลี้ยงนะคะ อ่าอยากจะลอง รับไปเลี้ยงนะคะแบบกระถางก็ขายนะคะ กระถางละ ห้าสิบบาทค่าจะสูงเจ็ดสิบเนาะนะคะส่วนล้างรากก็ก็จำหน่ายเหมือนกันนะคะขึ้นอยู่กับเราเนาะเราสะดวกแบบไหน เอาดูตัวแรกไม่พูดเยอะนะคะ อัปเดตไก่ราชาวดี น้องน้อยนำโชค พิกุลทองดอกพิกุลร่วงออกจากปากนะคะถูกสาปเป็นชนีนะพิกุลทองเนี่ย รัตนศิลป์ ขุนศรีโคชคง นะคะ แต่ละแม่กุสุมาเรื่องผู้ชนะสิบทิศเนาะ เขาก็จะคู่กับแต่ละแม่จันทาแต่แต่ละแม่จันทาของเรายังไม่มีนะคะ สอพิญญาก็ยังไม่มี เจอแค่สอเจอแค่สามตัวนี่แหละไอ้ตับผู้ชนะสิบทิศน่ะสอพิญญาแต่ละแม่กุสุมาแต่ละแม่จันทาเนาะแต่เรามีแต่กุสุมาเนาะ มัคควานรังสรรค์ของเราเนี่ยมันแพลงนะคะป้ายเขียวนิดๆม้ากันทกะตับพุทธประวัติม้าของเจ้าชายสิทธัตถะ อ่าทรง อ่า อะไรนะ เป็นพาหนะนะคะเป็นพาหนะ ตอน แอบ ไปบวช เป็นพระพุทธเจ้าเนาะ นางวาลี ก็เรื่องพระอภัยมณีเมียพระอภัยมณีนั่นแหละ หนุมานอาสา หน้าสีชมพู เท้าจันทชนจริงๆเข้าป้ายชมพูนะแต่อันนี้ไม่ป้ายนะคะเดี๋ยวก็ป้ายมา ปางนาคปลกปางพระประจำวันเกิดวันเสาร์ โจโฉอันนี้เรื่องสามก๊กเนาะ ตัวร้ายนะ ถ้าดูในหนังจะเป็นตัวร้าย ชาละวันเรื่องไกรทองเนาะเป็นจระเข้ ตัวร้ายเช่นกันร่อนทองนะคะ แล้วก็จะมีพลายเพชรอันนี้หลานขุนแผนนะ มี หนุมานเชิญธงนะคะ หนุมานสองตัวแล้วนะ เท้ารำไพนี่แผงแดงนะแต่ต้นเล็กอยู่นะคะ ต้นเล็กอยู่ บอเงิน อันนี้ต้นโตเร็วมากนะคะ พริกกับเกลือก็ต้นโตเร็วนะคะ ปลายจันทร์อันนี้พ่อขุนแผนเนาะ มี เดี๋ยว ดาวเพียงดิน มหาราชแผงแดงโตช้านะคะ มี นางกิมิทาเทวีไปเจอมาต้นหนึ่งนะคะ ตับนางสงกรานต์กิมิทานี่วันวันศุกร์นะ น่าจะเป็นวันศุกร์ อันนี้ยอดมงกุฎ ด่างเหลืองนะคะ เหลืองหมดเลยฮกหลงนะคะ พระวัยพระวัยนี่ก็ลูกขุนแผนเนาะกับนางพิมพ์ กับนางวันทองอะ ทศกัณฐ์นะคะมีต้นเดียวต้นสูงมากนะคะ จูกัดเหลียง อันนี้ก็ตับสามก๊กอ่า จูกัดเหลียงที่อยู่ฝั่งดีนะ <laughs> อยู่ฝั่งดีฝ่ายดี <coughs> นางพลิ้ว เลือดนะคะ เพชรบ้านประทุม แผงนะคะเพชรบ้านประทุมแผง จริงๆเขาป้ายเนาะ หนองบัวลำพูนะคะ <coughs> มีสองกระถางเนาะ อ่างทองนี่มีสามกระถางนะประจวบคีรีถางอ่าประประจวบคีรีขันธ์กระถางเดียวเทพอัสดง มีหลวงราชเสน่หาเหลือแค่สามกระถางเองนะคะ ม้าสีหมอกม้าของขุนแผน นะคะของดีสามอย่างม้าสีหมอกกุมารทองแล้วก็ดาบฟ้าฟื้น ช่องทะเลมีดาบฟ้าฟื้นนะยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ งามวงวาน งามวงวาน นางไหม นะคะ อันนี้เป็น ไก่อมรินทร์ต้องแยกไว้ห่างๆไก่ราชาวดีนะ แต่สังเกตง่ายๆไก่อมรินทร์ก็จะกัดหน้าขาวๆอย่างเงี้ยนะคะ องค์หญิงทอฝันบอนป้ายโตช้าเขาเป็นบอนป้ายนางเรไรเนี่ยนางเรไรอยู่เรื่องขุนศึกนะเป็นนางนางเอกเนาะ เป็นตัวเด่น เขาจะคล้ายนางมนโทแต่ว่านางเรไรเนี่ย ใบจะออกสีชมพูเข้มกว่าส่วนนางมนโทก็สีชมพูหวานๆนะคะอ่อนๆพรพระร่วง หงสุวรรณ อ่า พญาครุฑเนาะ เหลือไม่กี่กระถางเองนะ ไกลๆโน่นก็จะเป็น ชมพูเนี่ย อะไรนะราชินีเงินแสน เจ้ากรุงอังวะต้นโตไวนะคะ ขุนสามชน สามใบสี่เอ่อสามใบหนึ่งหลอดแล้วนะคะอันนี้ยุงยุงออกมา อ่า แต่ละแม่ไม่ใช่แต่ละแม่นางสุชาดาตับพุทธประวัติ ผู้ที่ถวายข้าวมา มาอะไรนะ มัทุอะไรอะไรทายาท <laughs> อยากพูดแต่ พูดผิดอ่ะนะคะ นางสุชาดานะคะเดี๋ยวไปหามาใหม่จริงๆเขาจะไม่ลืมนะช่วงนี้เลยจะจำเรื่องพวกนี้ดีมากเลยแต่วันนี้ลืม ขุนสัน ขุนสันมีสองกระถางนะคะฮาริพุนชัยตัววันตัวคืนนะคะ ไก่สุดสงวนมีกระถางเดียว ไก่แก้วตาเสือมีจำนวน ไก่ฮาวายมีอยู่กระถางเดียวมันจะมีไก่ไก่หนึ่งไก่สมพงษ์อันนี้เขาจะสวยนะคะ สุราษฎร์ธานี มีพรหมฤาษี บนป้าย ก้านแดง อันนี้ หงเหิน เอ่อ ไนมันปืนยาวมีสองกระถางนะคะ ส่วนนางเสือดาวนี่มีเยอะนะคะ แล้วก็ เกอิชา เขาหน้าด่างๆเหลืองๆไปเลยนะคะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะรีบทักมานะคะ เดี๋ยวไม่ทัน บางต้นมีไม่กี่กระถางนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ